ที่โรงแรมเวลาดีจังหวัดอุดรธานี สถาบันพัฒนาผู้ประกอบการการค้ายุคใหม่ หรือว่าสถาบัน NEA กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ค่ะ ได้จัดงานเสวนา The Next Chapter การส่งออกไทยครั้งที่ 1 ในหัวข้อ โอกาสในการพัฒนาสินค้า BCG เพื่อเข้าสู่ตลาดต่างประเทศ โดยได้รับเกียรติจากนางภาวินีรวยรื่น ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาผู้ประกอบการการค้ายุคใหม่ เป็นประธานเปิดงานค่ะ พร้อมด้วยวิทยากรผู้เชี่ยวชาญจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน รวมทั้งว่าที่ร้อยโทสุธรรมละครรำ พาณิชย์จังหวัดอุดรธานี ผู้ประกอบการและสื่อมวลชนเข้าร่วมในงานค่ะ พร้อมถ่ายทอดออนไลน์ผ่านระบบซูมและ Facebook Live สถาบันพัฒนาผู้ประกอบการการค้ายุคใหม่ สำหรับงานเสวนาในวันนี้นะคะ เน้นกลุ่มเป้าหมายผู้ประกอบการทุกสาขาค่ะ ที่สนใจเมกะเทรนด์ของโลก การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและการพัฒนาอย่างยั่งยืน ภายใต้แนวคิด BCG Economy Model ซึ่งเป็นโมเดลขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ สู่การพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะ และเป็นวาระแห่งชาติ เน้นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้า การหมุนเวียน การใช้ทรัพยากร ให้เกิดการคุ้มค่าและคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม โดยครั้งต่อไปค่ะจะจัดขึ้นในวันอังคารที่ 22 สิงหาคม 2566 ที่จังหวัดจันทบุรี โดยผู้สนใจค่ะสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมอบรมได้ฟรีค่ะ ได้ทั้งในรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 0842151934 ค่ะ
ผลิตเกษตรเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าเพิ่มสูง เช่น สารให้ความหวาน
อยากขายดีค่ะ
นะ
ตัวสีดำขาวนี่ราคาเท่าไหร่ครับนี่
อันนี้12,000นะครับ นี่ทางสถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมเขา
มันมี สำนัก
ขอชุดหนึ่ง
สำนักสินค้าอยู่แล้วใช่ไหมกับอาจารย์
ครับ โปรแกรมอยู่ครับ อาจารย์โนไทย
เออโอเค
ครับเขาอยู่ในโปรแกรมอยู่แล้วครับ
โอเค